วันนี้เราจะมาทดลองการเขียนควายเผือกนะครับ ใครทำควายเผือกเป็นบ้างครับ ร้านเราจำหน่ายทุกรูปแบบเลยนะฮะ ทั้งบล็อกงาน ทั้งงานดิบ งานสี งานสีวินเทจก็มีนะครับ สั่งทำได้เสมอนะครับผม ขอบคุณคุณลูกค้าทุกคนนะฮะที่ติดตามผมแล้วก็ สั่งของมาโดยไม่ขาดโดยเฉพาะเจนาผมขอบใจมากเลยที่อยู่กับผมมา10เท่าไรปีวะ14 ปีป่ะใช่ไหมแม่14 ปีนะ ใช่ไหม14 15 ปีนะครับ งานเจนาผมไม่มี cancel ที่รู้อะไม่มีจบไม่มี cancel นะฮะขอบคุณมากครับ ส่วนลูกค้าใหม่ได้เลยนะ สั่งมาเรื่อยๆได้เลยนะครับทำเสมอนะครับทำเสมอทำตลอด เราจะจ้างคนงานทำหรอกนะไม่มีเวลาเพราะว่าต้องไปทำสวนทุเรียนด้วยกับน้องบุญนาคด้วยนะครับผม โอเค